สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ ในสมัยรัชกาลที่ เก้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ สีทองแดงนะครับ ไม่เน้นปีพศนะครับ ปีพศไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าเป็นสีทองแดงนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดี หามาขายได้ถูกต้องตรงกับที่เรา ประกาศรับซื้อและต้องการนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้ว ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้หน่อยก็ดีนะครับ เวลาที่ผมอัปโหลดคลิป ประกาศรับซื้อจะได้ดูคลิป จะได้รู้จะได้เห็นจะได้หามาขายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้บริเวณทางหน้าจอให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ และก็ คิว อาร์ Code Line นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาเข้าเรื่อง กันได้เลยนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ เป็น แบบ สีทองแดงนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ สีทองแดงก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขึ้นให้เป็นตัวอย่างให้ดูหนึ่งปีพศ นะครับ แต่ว่า มีอยู่ด้วยกันหลายปีพศนะครับ นับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด มาจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ที่เป็นสีทองแดงนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นแบบภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นสีทองแดง ผมก็ยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเหรียญปกตินั้น ถ้า เป็นสีทองแดงก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่ด้วยนะครับ แบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญแบบปกติที่ยังหาง่ายอยู่นะครับ ส่วนแบบที่ผมจะรับซื้อนั้น เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า เป็นเหรียญสีทองแดงนะครับ แต่ว่าเป็นแบบปั๊มเขยื้อนหรือว่าปั๊มเคลื่อนนะครับ และที่สำคัญเป็นแบบพระเศียรเล็กด้วยนะครับ และที่สำคัญอีกนะครับ แม่เหล็กต้องดูดติดด้วยนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ถ้าสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เหรียญต้องเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ที่มีลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับ แล้วก็เคลื่อนเยอะๆแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสีทองแดง แม่เหล็กดูดติด แล้วก็เป็นแบบพระเศียรเล็กด้วยนะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ หากใครมีก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสีทองแดงแบบพระเศียรใหญ่แบบปกติ ที่ไม่ได้ปั๊มขยื่นนะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้เท่านั้นนะครับ